พี่อุ้ยพูด
มาบีมเดี๋ยวเราจะทำรูปหัวใจกันบีมก็วาดหัวใจไปทางนี้พี่ก็วาดทางนี้โอเคไหมโอเคมาพร้อม
ได้ได้ได้วาดหัวใจ
หัวใจเลย
อ่า
เออหัวใจดูว่าดูซิว่าหัวใจเราจะสวยไหมโอเคโอเคนะหนึ่งมาเลยบีมมาเลยไป
ได้ได้ได้
เอ้ยบีม บีม
อะไรอะ
บีมต้องวาดบีมต้องวาดฝั่งนี้บีมละ
อะไร อ๋อมันคือต้องวาดหัวใจฝั่งนี้ใช่ปะเอาใหม่เอาใหม่
ใช่เอาใหม่อีกแล้วเอาใหม่ใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อ่าอ่า
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปฝั่งนี้ละบีมฝั่งนี้โอเค
บีมวาดหัวใจฝั่งนี้โอเค
จ้าจ้าโอเคอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองไป
เอาพี่อุ้ยบอกให้แสดงเอาเอายังไง
มีทำไมเป็น
หัวใจนี่ไง
ไม่ได้ ไม่มีเอามันประกบกันดิ
อ๋อ
เออประกบกับพี่ดิอ่ะนะนะอ่ะประกบกันนะเอาเอาใหม่นะหนึ่งสองเราเริ่มพร้อมกันแล้วบีมไปด้านนู้นเลยไปด้านนู้นเลยบีมไปด้านนู้นเออมา
อ่า
พี่ไม่ต้องมานะ โอ้โหแม่งมึงทำเองเลยไป